ราศีตุลในช่วงนี้การงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล ภายในช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนับว่าในช่วงของเดือนกันยานี้จะมีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายกันหลายดวงจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 11 ของเดือนกันยายนนี้นั้น จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกันในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศี ตุลนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากเกี่ยวกับในเรื่องของการงานทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วยในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนตกงานว่างงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้สิ่งที่ท่านเคยรอคอยก็จะสิ้นสุดลงสิ่งไหนที่ท่านเคยมีความที่มีความมุ่งมั่นและมีความมานะก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็ย่อมจะ ทำได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองและสิ่งแวดล้อมรอบตัวท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลก็จะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอน ท่านเคยว่างงานตกงานอยู่ในช่วงก่อนก็จะมีงานทำในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน นั้นมาดีแล้วท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 12 ของเดือนกันยา อันนี้ถือว่าดวงของท่านจะดีมากๆจะมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวใหญ่โคจร เข้าสู่ในราศีตุล ซึ่งจะมาอยู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีตุลนะ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของการเงินการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลอย่างง่ายดาย เงินทองนั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นที่นาที่ไร่อะไรก็แล้วแต่ท่านอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนนั้นมีโชคมีลาภ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้บางคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนก็ได้ มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษหรือว่ามาจากญาติพี่น้องอีกด้วยถือว่าดวงของท่านดีอย่างมากๆการงานการเงินก็ดีในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีตุลอย่างง่ายดายในเรื่องของการเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโต บางคนก็เอาเงินเอาทองมาให้ท่านในช่วงนี้ท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้เขาก็จะเอามาคืนเป็นบางส่วน ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนนั้นก็เอาดอกเอาดวงมาให้ท่านก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีในช่วงนี้ถือว่าท่านอยู่เฉยๆก็มีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายเงินทองนั้นจะมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล ในช่วงของเดือนกันยานับว่าดวงของท่านนั้นเปิดแล้วโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านเจ้าที่เจ้าทาง ก็เปิดดวงให้ท่านได้มีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่า ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกยท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันการงานก็ดีในช่วงนี้มีคนมาช่วยแบ่งปัน ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกในช่วงนี้งานเก่าๆที่ท่านทำก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้วท่านก็จะมีงานใหม่เข้ามาเสริมจะทำให้ ครอบครัวของท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 ของเดือนกันยา อันนี้ท่านต้องระวังไว้บ้างเพราะว่ามีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นต้องมีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงนี้ท่านระมัดระวังและท่านประหยัดไว้ จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านฟุ่มเฟือยอาจจะ ทำให้ตัวท่านนั้นมีเงินมีทองชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ ในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือน กันยายนนับตั้งแต่วันที่ 13 เป็นต้นไปท่านระมัดระวังการลงทุนอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านคิดจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอาจจะมีการขาดทุนหรืออาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังเงินทองก็จะไม่พอใช้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าลงทุนเล็กหรือลงทุนอะไรใหญ่ๆก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจลงให้ท่านอยู่เฉยๆไปก่อนจะเป็นการดีในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศี พฤษภนี้นั้นถ้าหากว่าเราขืนลงทุนไปก็จะมีแต่ขาดทุนไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้นในท่านอยู่เฉยๆ ไปก่อนจะเป็นการดีการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงาน อะไรในช่วงนี้ก็ท่านมาระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำงานรวมกันในท่านระวังไว้ การพูดการจาการที่เรียกว่าทำงานรวมกันย่อมจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดกันขึ้นได้เพราะในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะยังไม่ค่อยดีเนื่องด้วยมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงของท่านจะดี อย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จก็ในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนกันยายนจะมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ อีกหนึ่งดวงจะโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย เรียกว่าเงินทองนั้นหาไม่ยากท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล ในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนกันยายนนี้นั้นจะมีดาวพระศุกร์ เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นจะทำให้ชาวราศีตุลมีโชคมีลาภ ในช่วงนี้จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าท่านเคยรอคอยก็จะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปท่านจะมีผลดีท่านจะได้รับเงินก้อนโตบางคนได้รับเงินหมื่นเงินแสนหรืออาจจะได้มาจากที่อื่นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในช่วงของกลางเดือนนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งวันที่ 17 จะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวง นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการคบคนท่านจะคบใครในช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดี เรารู้หน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็คิดซื่อบางคนก็คิดไม่ซื่อเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคบคนนั้นให้ท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงนี้อาจจะคบใครแล้วอาจจะไม่ได้ดังใจที่เราต้องการเขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราจะทำให้เรานั้นเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้อย่าไปไว้ใจใครในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการพูดการจา การเซ็นสัญญาอะไรก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในเรื่องของคำพูดคำจาบางทีนั้นอาจจะไม่แน่นอนเราพูดอีกอย่างหนึ่งเขาก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้การเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเซ็นสัญญาในเรื่องของการกู้การยืม ก็ให้ท่านระวังตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจลงไป ถ้าหากว่าเราเซ็นอะไรผิดพลาดไปก็จะทำให้ตัวท่านเดือดร้อน ไปยันลูกยันหลานก็ว่าได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในช่วงของเดือนกันยายนในช่วงที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันนั้นทำอะไรต้องระมัดระวัง ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือน กันยายนนั้นในช่วงของวันที่ 28 อันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันดวงของท่านจะกลับมาฟื้นคืนดีเนื่องด้วยจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลอันนี้จะเข้ามาอยู่ในราศีของเราจึงทำให้ตัวของชาวราศีตุลนั้นมีความกระฉับกระเฉงเกี่ยวกับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมรอบตัวการเงินการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้ามาอีกทีหนึ่งท่านอยากได้อะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองจะหาง่ายชาวราศีตุลนั้นหยิบจับอะไรมักจะได้ผลดีจะมีคนคอยช่วยเหลือและเป็นเงินเป็นทองอีกด้วยในเรื่องของการเงิน ชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้ รับทรัพย์จับเงินก้อนโตอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวง ของท่านนั้นมาดีอีกครั้งในช่วงของวันที่ 28 ถึง วันที่ 29 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลอันนี้ทำให้ราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัย ชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็ต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ท่านระมัดระวังไว้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีไปเหนือไปใต้ใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าในเรื่องอุบัติเหตุเราระวังไว้อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการฟังคลิปของเรานี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังบางสิ่งบางอย่างก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกัน ท่านฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี